หลังจากเสร็จสิ้นการประกวดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา จนได้ Freshy Teen's Idol ถึง ยี่สิบ คน วันนี้ถือเป็นหน้าที่แรกของน้องๆ ที่จะทำหน้าที่ต้นแบบของเยาวชนคนรุ่นใหม่ วันนี้น้องเฟิร์นหนึ่งฤทัยและน้องท็อปอดิศรจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอีสานเหนือ ก็จูงมือเพื่อนต่างสถาบัน น้องเอธีรพงศ์จากวิทยาลัยเทคนิคอุดรธานี และน้องเล็กสุดหนุ่มเฟย จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี เป็นตัวแทนของเพื่อนๆอีก สิบหก คนที่ติดสอบปลายภาคอยู่ ลงพื้นที่เพื่อช่วยภัยน้ำท่วม ที่ชุมชนสามพร้าวบ้านแมด ร่วมกับคุณลุงติ๊ก พิธีกรกาแฟยามเย็น ที่วันนี้ปิดร้านกาแฟออกมาสัญจรแจกถุงยังชีพร่วมกับน้องๆอีกด้วยค่ะ
เชิญครับเชิญเจ้าที่รับมอบเลยครับ
พื้นที่ถึงแม้ว่าปริมาณน้ำจะลดลงแล้วแต่ชาวบ้านยังถูกตัดขาด
มอบมอบมอบแล้วส่ง ไปเอา เอาไปให้
ไม่สามารถเดินทางออกมารับของจากเราได้ ก็เลยเป็นหน้าที่ของน้องๆที่จะต้องลงเรือ ลุยน้ำเข้าไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้ถึงมือชาวบ้านแทน
เนี่ยมันต้องเดินฝั่งนี้เดินฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันมีอะไรล่ะ
งานนี้ถึงแม้น้องๆจะเหนื่อยแต่ก็สุขใจที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นค่ะ
เออด้านหลังมาแจกหน้าดิ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราเหล่าตัวแทน Freshy Teen Idol นะครับก็ได้มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ชาวบ้านแมดนะครับ เดี๋ยวมาถามความรู้สึกกันเลยดีกว่าว่า แต่ละคนนะมีความรู้สึกยังไงเริ่มจากน้องเฟิร์นเลยครับ
ค่ะ ก็รู้สึกดีนะคะที่ได้มาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในวันนี้นะคะ รู้สึกสนุกมากค่ะ แล้วก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
ก็ได้แบกกระสอบข้าวนะฮะแบกน้ำแบกอะไรมานะฮะแล้วก็ได้ลุยน้ำไปนะฮะแล้วก็เห็นชาวบ้านได้ เอ่ออาหารแล้วก็หน้าตาสดชื่นขึ้นนะครับก็รู้สึก เอ่อเย็นใจขึ้นนิดนึงครับ
ครับสำหรับท็อปนี่ก็รู้สึกดีนะครับผมที่ได้มาช่วยชาวบ้าน ชาวบ้านเขาลำบากจริงๆครับผม
ครับสุดท้ายนะครับก็ขอเชิญชวนนะฮะพี่ๆน้องๆนะฮะที่เป็นชาวจังหวัดอุดรธานีด้วยกันนะครับ มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งเป็นพี่พี่น้องจังหวัดอุดรธานีด้วยกันนะครับ ยังไงก็ติดตามบริจาคตามจุดบริการต่างๆ ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ